9 กรกฎาคมนี้มาแน่กับการเตรียมเปิดตัวเจ้า All New Hyundai STARIA หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันในนาม Hyundai H1 นั่นแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีภาพหลุดภาพ spy shot ออกมามากมาย ว่ามีการวิ่งทดสอบกันในประเทศไทย มีการเตรียมขนส่งขึ้นรถเทรลเลอร์เตรียมไปส่งตามโชว์รูมต่างๆในประเทศไทย และตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเตรียมเปิดตัวกันออกมาแล้วนะครับ โดยเจ้า All New Hyundai STARIA ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาที่มีการเปิดตัวเป็นที่แรกในโลกในประเทศไทยนี้กันด้วย ซึ่งการขายในประเทศไทยรอบนี้นะครับ จะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้ 100%ไม่มีการผลิตที่อินโดนีเซีย หรือว่าผลิตที่ในประเทศไทยใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยเวอร์ชันในประเทศไทยนั้นก็จะมาเป็นแบบเบาะนั่งทั้งหมด 11 ที่นั่ง คาดว่าจะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อย โดยทั้ง 2 รุ่นย่อยนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรติดเทอร์โบที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 431 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนแบบล้อหน้า โดยมิติตัวถังของเจ้า All New Hyundai STARIA ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 5,255 มิลลิเมตร กว้าง 1,997 มิลลิเมตร สูง 1,990 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,273 มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำไปเปรียบเทียบกับ Hyundai H1 ตัวเก่านะครับ เจ้า All New Hyundai STARIA ใหม่ตัวนี้ก็จะมีความยาวมากขึ้น 86 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 77 มิลลิเมตร สูงขึ้น 65 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนั้นยาวขึ้น 73 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใหญ่โตกว่า Hyundai H1 โฉมเก่ามากเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดออปชั่น สเปคภายนอกภายในและราคาจะเป็นเช่นไรนั้น เรามาติดตามกันต่อในวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2021 นี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะเกาเหลาสเปคให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมรับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามชมกันได้เลย แต่ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็มีคลิปสเปคออปชั่นนู่นนี่นั่น ทั้งภายนอกภายในของเจ้า All New Hyundai STARIA ใหม่ตัวนี้ที่ได้มีการเปิดตัวกันไปแล้วในประเทศเกาหลีใต้มาให้เพื่อนๆรับชมกันก่อนนะครับ มาหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ เจ้า All New Hyundai STARIA หรือว่า All New Hyundai H1 ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อย 2 เครื่องยนต์หลัก โดยจะมีทั้งรุ่น 2 ที่นั่ง รุ่น 7 ที่นั่งแบบพรีเมียม รุ่น 9 ที่นั่งพรีเมียม และรุ่น 11 ที่นั่งแบบพับเบาะเรียบได้ทั้งหมด ส่วนด้านขุมพลังนะครับ ถ้าเป็นสเปคยุโรปแล้วก็ เขาก็จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 2.2 ลิตรติดเทอร์โบ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 175 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 431 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็ยังมีรุ่นเกียร์แบบอัตโนมัติ 8 สปีดมาให้เลือกกันอีกด้วย ส่วนในรุ่นที่ทำตลาดนอกเหนือจากยุโรปนะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์ขนาด 3.5 ลิตร ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 272 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 331 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดมาให้เลือกกันนะครับ
Okay.
และจุดโดดเด่นและไฮไลท์ของเจ้า All New Hyundai STARIA หรือ H1 ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาการดีไซน์ภายนอกของเขานี่แหละครับ ดูแล้วมันแปลกแหวกแนวจริงๆ เป็นออกแนวแบบยุคล้ำอนาคต มองไปมองมานี่ คล้ายกับยานอวกาศในหนังไซไฟหลายๆเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ โดยการออกแบบที่โดดเด่นที่สุดที่ผมเห็นว่ามันดูแปลกแหวกแนวเลยนั่นก็คือ เจ้าดวงไฟส่องสว่างด้านหน้าแบบ LED นั่นแหละครับ โดยจะมีไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light แบบ LED bar พาดจากทางด้านซ้ายไปถึงด้านขวา เป็นชิ้นเดียวกันเป็นแนวยาว ส่วนไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับ ก็จะถูกย้ายลงไปติดตั้งไว้บริเวณกันชน ด้านซ้ายและด้านขวากลมกลืนไปกับกระจังหน้า ส่วนด้านท้ายนั้นก็มีไฟท้ายเป็นแบบ Full LED เป็นแนวตั้งแบบ Parametric Design ที่ให้อารมณ์แล้วก็ดูคล้ายกับ Mitsubishi Space Wagon รุ่นเก่าสมัยก่อนกันเลยนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดลืมรูปร่างหน้าตาภายในของ Hyundai H1 ตัวเก่าไปได้เลยนะครับ โดยภายในห้องโดยสารนั้นก็จะติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบ Full LED ขนาด 10.25 นิ้ว และมาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีน Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว ที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ สามารถฟังวิทยุ AM FM เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีลำโพงและไมโครโฟนเพื่อช่วยในการสนทนาระหว่างผู้โดยสารตอนหน้า และผู้โดยสารด้านหลัง มีกล้องมองภาพภายในห้องโดยสารแบบมุมกว้าง เอาไว้ให้ผู้ขับขี่นั้น ได้เอาไว้สอดส่องผู้โดยสารตอนหลัง หรือว่าเอาไว้สื่อสารกันนั่นแหละครับ
Okay.
ระบบเปลี่ยนเกียร์นั้นก็ไม่ได้เป็นคันเกียร์แบบธรรมดาแล้วนะครับ เป็นแบบปุ่มกดเพื่อให้ดูล้ำยุคล้ำสมัย มีไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับแต่งได้ถึง 64 สี ยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม รอบคัน เป็นของยี่ห้อ Bose กันมาอีกด้วย และในรุ่น 7 ที่นั่งนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบพรีเมียม Relaxation Seat พร้อมระบบปรับเอนด้วยไฟฟ้าแบบ One Touch ส่วนในรุ่น 9 ที่นั่งแบบพรีเมียมนั้น ก็จะติดตั้งเบาะแถวที่ 2 แบบ captain seat แยกออกจากกัน และยังสามารถหมุนได้ 180 องศา เพื่อความสะดวกในการเข้าไปยังแถวที่ 3 หรือว่าเปลี่ยนรถของเรานั้นให้กลายเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ได้
Okay.
ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนั้น ก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อลื่นไถล Traction Control มีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring มีระบบลดความเร็วแบบอัตโนมัติเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า มีระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดผ่านขณะถอยหลังเรียก Cross Traffic Alert ได้ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถยนต์วิ่งเข้ามาทางฝั่งเดียวกับประตูรถที่เราจะเปิด ได้ระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยที่สามารถทำงานได้ด้วยระบบไร้สาย มีระบบแจ้งเตือนหากมีผู้โดยสารติดค้างอยู่ด้านหลัง มีกล้องมองภาพรอบทิศทางให้ 360 องศา และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้ถุงลมนิรภัยมารอบคันกันเลยทีเดียว ส่วนด้านสีตัวถังก็มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 8 สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีน้ำตาล สีเหลือง สีเทา สีน้ำเงิน สีเงิน สีขาว และสีดำ ส่วนการเปิดตัวในประเทศไทยนั้น ทางผมก็คิดว่าทางฮุนไดฝั่งประเทศเกาหลีใต้นั้น เขาก็จะรีบนำเจ้า All New Hyundai STARIA หรือว่า H1 ใหม่ตัวนี้นะครับ เข้ามาทำตลาดในบ้านเรา ไม่ก็ในช่วงไตรมาสที่ 3 ถึงไตรมาสที่ 4 ของปี 2021 นี้ในบ้านเราอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านราคานั้นผมก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับ Hyundai H1 ที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้นั่นแหละครับ รุ่นล่างสุดก็ประมาณล้าน1ล้าน2ไปจนถึงรุ่นท็อป1,600,000 บาทประมาณนี้นั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า All New Hyundai STARIA หรือ Hyundai H1 ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวเปิดสเปคกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาแบบนี้ สเปคออปชั่นแบบนี้ถูกใจเพื่อนๆหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ